สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสื่ออาสาประชาชนในช่วงอาสามาช่วยเพื่อคนพิการครับวันนี้ผมตะวันเขียววิจิตรนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมด้วยล่ามภาษามือผู้น่ารักของผมนะครับคุณธัญพรปองทองหรือคุณเป้นั่นเองนะครับวันนี้จะมาช่วยเป็นสื่อล่ามภาษามือให้กับผู้พิการ หูหนวกนะแล้วก็เราจะได้สื่อสารกันอย่างเต็มที่แล้วก็อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับเรา มีเรื่องราวหลากหลายมากมายที่จะมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคนพิการในเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือในเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับทั้งเรื่องการเสริมสร้างอาชีพทั้งเรื่องสวัสดิภาพสวัสดิการต่างๆวันนี้แน่นอนครับจะมาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานแน่นะครับสื่ออาสาประชาชนอาสามาช่วยเพื่อคนพิการนะครับช่องทางการติดต่อสื่อสารของเรานะครับติดต่อมาได้ที่หมายเลข 0817159551 ถึง 3 นะครับ 0817159551 ถึง 3 เรามีไลน์ด้วยนะครับแอดมาที่นะครับมี at sign ข้างหน้านะครับสื่ออาสา SUEASA ครับสื่ออาสามี at ข้างหน้านะครับจำไว้นะฮะมี at ข้างหน้าด้วยนะครับส่วนเว็บไซต์ครับ www.สื่ออาสาประชาชน.com นะครับแล้วก็เราออกอากาศนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 10 โมงนะครับ1ชั่วโมงตรงนี้นะครับเรื่องของผู้พิการเรื่องของคนพิการนะครับที่เราจะมาพูดคุยนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกันไม่ใช่เฉพาะคนพิการอย่างเดียวนะครับคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยแหละก็ต้อง รับรู้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องเข้าใจของคนทุกกลุ่มเราอยู่ในสังคมเดียวกันเราจะต้องมีความเข้าใจกันแล้วจะได้ปฏิบัติต่อกันได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับแล้วรายการของเรานะครับได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับช่วงแรกของเราในวันนี้นะครับเราอยากที่จะไป ที่เชียงใหม่เลยแต่ว่าเชียงใหม่ครั้งนี้นี่ไปกันทางออนไลน์เลยนะครับเพราะว่าที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเปิดสอนคอร์สภาษามือเบื้องต้นทางออนไลน์ นี่แหละครับ ใครที่อยากจะรู้เรื่องของภาษามือใครที่อยากจะศึกษาเรื่องของภาษามือแล้วอยากจะสื่อสารกับคนหูหนวกได้นี่เลยครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดสอนฟรีครับคอร์สภาษามือเบื้องต้นทางออนไลน์เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายและลักษณะของภาษามือไทย ผู้เรียนสามารถเรียนรู้พยัญชนะคำศัพท์บริบทพื้นฐาน และใช้ภาษามือไทยเพื่อการสื่อสารพื้นฐานอย่างง่ายได้นะครับสามารถเรียนผ่านระบบออนไลน์ครับ Video Learning นะครับทางเว็บไซต์วิทยาลัยการศึกษาตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ www lifelong นะครับ lifelong.cmu.ac.th และผ่านทาง CMU MOOC นะครับ CMU MOOC นะครับทั้ง 2 เว็บไซต์นี้เลยนะครับไปที่เว็บไซต์แรกอีกทีหนึ่งนะครับ www.lifelong.cmu.ac.th และอีกเว็บไซต์หนึ่ง mooc.cmu.ac.th ครับเข้าไปได้ที่ 2 เว็บไซต์นี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวนะครับการสอนฟรีคอร์สภาษามือเบื้องต้น จริงๆอยากจะคุยกับคุณเป้ด้วยนะว่าภาษามือเบื้องต้นนี่เป็นยังไงเดี๋ยวเบรกหน้าแล้วกันนะครับเราจะได้มาคุยเล็กๆน้อยๆให้รู้ว่าภาษามือเบื้องต้นนะครับแล้วก็ภาษามือมีของไทยมีของสากลอีกด้วยนี่จะต้องมาทำความเข้าใจกันเล็กๆน้อยๆนะฮะครับรับสมัครครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับหมายเลขโทรศัพท์ 053 943 044 ครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ 053 943 044 ใครต้องการที่จะเรียนภาษามือเบื้องต้นนะครับติดต่อไปได้เลยนะครับติดต่อไปได้เลยเรียนก็ง่ายครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วเราเรียนออนไลน์นะครับผ่านทางเว็บไซต์ ของวิทยาลัยศึกษาตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยง่ายเลยนะครับ